ในตอนที่ 32 นะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งที่เรียกว่ายางลบนะครับ eraser นะครับ หรือ erase นะครับแปลว่าลบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานเนี่ยนะครับ คือลากผ่านชิ้นงานเลย หลายคนนะครับ คลิกทีละครั้งเนี่ยใช้ผิดนะครับ ลองมาดูนะวิธีการใช้งานครับยางลบในโปรแกรม layout ครับ คำสั่งยางลบนะครับเป็นคำสั่งที่เห็นแล้วแหมเข้าใจง่ายสุดเลยนะครับ มันเป็นก้อนยางลบแบบนี้เลยครับดีนะครับโอ้โหง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่เรานะครับคลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ เราก็ได้คำสั่งยางลบแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอทำชิ้นงานก่อนดีกว่านะ ผมขอกดคำสั่งนะแป้นพิมพ์ตัว R นะครับสี่เหลี่ยม เรียกคำสั่ง rectangle ออกมาครับผมเขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาเยอะแยะเลยนะแบบนี้ครับ ถ้าเรามีชิ้นงานเยอะแบบนี้นะครับทำยังไง ดูนะครับ คลิกที่คำสั่งยางลบครับ erase erase เป็นกริยานะแปลว่าลบนะครับ eraser เนี่ยเป็นนามนะแปลว่ายางลบตัวยางลบเอง กดนะครับ แล้วก็ กดคลิกซ้ายค้างไว้ mouse left นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ ถูผ่านสิ่งที่เราต้องการลบครับ เมื่อต้องการลบเสร็จแล้วนะครับ เราผ่านเป็นสีน้ำเงินแล้วนะ เราก็ปล่อยเมาส์ครับ มันจะหายไปเลย บางคนนะครับ คลิกทีละครั้ง คลิก อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราดูอีกทีนะครับ หลายคนนี่ใช้ยางลบนี่ ผมเห็นคลิกทีละครั้งทีละครั้งนะครับ มันเสียเวลาเลย โอเค ถ้ามีชิ้นงานเดียวหรือไม่กี่ตัวครับ หรือเราต้องการลบทีละตัวเนี่ย ที่มันแบบว่าไม่ต้องแบบว่า อย่างนี้ดูนะ ตัวนี้ตัวเดียวครับ คลิกได้ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าลบทั้งหมดครับ อย่าเสียเวลาคลิกทั้งหมดนะ ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ถูคล้ายๆยางลบครับ ถูยังไงครับ ถูถูถูแล้วปล่อยมือครับ แค่นี้เองยางลบนะครับ ลองใช้ดูนะ การใช้ยางลบนะครับ มี2วิธี คลิกทีละครั้งสำหรับชิ้นงานต้องการลบทีละตัว แต่ถ้าการลบทั้งหมดครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ถูไปเลยมันยังลบครับผม